มะม่วงปีนี้ทำไมมากจังเลย 10 กิโลขายแค่ 20 บาทอะไรเงี้ยมะม่วงน้ำดอกไม้ดีๆอ่ะอันนี้เป็นผลมาจากกำแพงภาษีนะฮะ ปีนี้อย่างหนึ่งก็คือมะม่วงมันดกด้วย สังเกตว่าผลไม้ปีนี้ดกหลายอย่างมะม่วง ลิ้นจี่ทีนี้ลิ้นจี่เนี่ยมันก็พอไปได้เพราะว่าจำนวนคนที่ปลูกมันไม่มากก็บริโภคภายในประเทศพอ แต่ว่ามะม่วงเนี่ยทำไมมันถึงล้นขนาดนั้น อันนี้เป็นผลมาจากกำแพงภาษีนะฮะประธานาธิบดีทรัมป์เขาประกาศว่าจะขึ้นภาษีจากประเทศไทยเราเนี่ยที่ส่งออกไปยังอเมริกาเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอีก 90 วันไม่เห็นอีก 3 เดือนถึงจะขึ้น แล้วทำไมมะม่วงยังไม่ทันเลยราคาตกแล้ว เพราะว่ามะม่วงเราเนี่ยแปรรูปแล้วส่งออกไปอเมริกาเยอะนะฮะคือเมืองไทยเนี่ยส่งอาหารแปรรูปไปยังอเมริกาเนี่ยเยอะมากมะม่วงแปรรูปก็เป็นหนึ่งในนั้น ทุกทีเนี่ยโรงงานก็จะซื้อใช่ไหมไปแปรรูปเก็บไว้เพื่อเตรียมตัวสำหรับเวลาออเดอร์มา ปีนี้พวกบริษัทพวกโรงงานแปรรูปเขาไม่กล้าซื้อเพราะเขากลัวว่ามันจะส่งออกไม่ได้ราคาไป